สวัสดีค่ะทุกคน คอนนิจิวะ สวัสดีนะคะทุกคน มีใครบ้างที่กำลังมองหาวิธีการลดน้ำหนักแบบถาวรบ้างคะ ตอนนี้นะคะจินอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น มาเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่สถาบันโภชนบำบัดภูมิคุ้มกันฮอร์โมนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ สถิติผู้มีอายุยืนที่สุดในโลกไม่พ้นประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วการที่เราจะเลียนแบบคนหรือประเทศที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ จินเลือกที่จะศึกษาวิธีการดูแลสุขภาพจากประเทศญี่ปุ่น และต้องการเผยแพร่ข้อมูลที่เรียนมาให้เพื่อนๆทุกคนได้เรียนรู้ เหมือนได้มานั่งเรียนกับจินที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ใครที่สนใจเนื้อหาดีๆ การป้องกันก่อนป่วยตามแบบฉบับญี่ปุ่นนะคะ กดหัวใจและกดติดตามกันไว้เลยนะคะ GNG Fasting เราจะได้ดูแลสุขภาพเป็นหลัก และได้การลดน้ำหนักแบบถาวรเป็นของแถมค่ะ 15 วันนะคะ แค่ 15 วันเท่านั้นนะคะ ขอบอกเลยว่าได้ผลเกินความคาดหมายแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ จินจะเป็นคนแรกของประเทศไทยที่มาแชร์สูตรนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้นะคะ เพราะว่าจินเรียนมาจากที่ประเทศญี่ปุ่น และจะเป็นคนแรก และคุณก็จะเป็นคนแรกๆที่ได้เรียนรู้หลักสูตรนี้ไปด้วยกันค่ะ และพบกันนะคะ さよなら。